เจ็ดสิ่งที่พบเจอในประเทศญี่ปุ่นเท่านั้น จะสุโก้ยแค่ไหน ไปดูกัน ตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติหลายล้านเครื่อง ในญี่ปุ่นมีตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติมากกว่า ห้า ล้านเครื่องทั่วประเทศ มากซะยิ่งกว่าเซเว่นบ้านเราซะอีก คุณเจอมันได้ทุกที่ ทั้งเนี้ยเพราะมันประหยัดเวลาสำหรับคนที่เลิกงานช้า ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาที่ญี่ปุ่น นอกจากเนี้ยตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติไม่ได้มีไว้สำหรับของว่างหรือเครื่องดื่มเท่านั้น คุณสามารถซื้ออะไรก็ได้ ตั้งแต่กุ้งมังกรไปจนถึงชุดชั้นในเลยทีเดียว ไอ้ยะ บ่อน้ำร้อนบะหมี่ราเมง รีสอร์ทและสปายูเนซันในฮาโกเน่ได้มอบประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใครให้กับแขกผู้เข้าพัก ด้วยการแช่ตัวในซุปหมูและบะหมี่ราเมง อาจจะฟังดูเป็นเรื่องบ้าบอสำหรับประเทศอื่น แต่ที่เนี่ยชาวญี่ปุ่นเชื่อว่าการแช่ตัวแบบนี้ดีต่อผิวมากๆ เพราะซุปที่ทำจากหมูนั้นอุดมไปด้วยคอลลาเจนอย่างเต็มเปี่ยมนั่นเอง น่าลองนะ ห้องน้ำสุดไฮเทค ทุกคนรู้ดีว่าห้องน้ำในญี่ปุ่นนั้นไฮเทคมาก หากต้องการใช้คุณควรรู้ว่าปุ่มเหล่านั้นมีไว้ทำอะไร ด้วยความที่มีฟังก์ชันหลากหลาย รวมถึงการอุ่นที่นั่ง การฉีดน้ำอุ่นเพื่อทำความสะอาด หรือแม้แต่เปิดเพลง สุดจัด นี่ถ้ามีทีวีด้วยเนี่ย ไม่ต้องไปไหนกันละนอนในห้องน้ำนี่แหละ โมเดลอาหารปลอม ร้านอาหารส่วนใหญ่ในญี่ปุ่น นิยมใช้โมเดลอาหารปลอมเป็นอย่างมาก เพราะมันดูน่าอร่อยพอๆกับของจริงเลยทีเดียว ผู้เชี่ยวชาญทำอาหารประเภทนี้จากพลาสติกหรือขี้ผึ้ง และมักนำอาหารยอดนิยมของร้านมาเพื่อดึงดูดลูกค้าที่กำลังหิวอีกด้วย โดยปกติแล้วแบบจำลองเหล่านี้มีราคาสูงกว่าอาหารจริงที่มันเลียนแบบซะอีก แตงโมสี่เหลี่ยม เจ้าเนี่ยจัดเป็นผลไม้ที่โด่งดังมากของญี่ปุ่น มันถูกคิดค้นในยุค เจ็ดสิบ โดยนักออกแบบกราฟิก ทั้งเนี้ยมันเกิดจากความที่เขาอยากจะวางแตงโมให้ได้พอดีในตู้เย็นและหั่นได้ง่ายขึ้น เกษตรกรญี่ปุ่นปลูกแตงโมโดยจัดวางในภาชนะพิเศษเพื่อให้ได้รูปร่างนี้ และด้วยความพิเศษเนี้ยมันจึงมีราคาค่อนข้างแพง คนจึงไม่ซื้อไว้กิน แต่ซื้อไว้เป็นของตกแต่งแทนซะงั้นน่ะ การยกซดที่สุภาพ ในขณะที่ประเทศอื่นๆอีกหลายประเทศมองว่าการยกซดนั้นเป็นเรื่องหยาบคาย แต่ในประเทศญี่ปุ่นมันเป็นวิธีการแสดงความซาบซึ้งในอาหารของคุณ ซึ่งคุณอาจจะเคยเห็นในหนังหรือการ์ตูนญี่ปุ่นบ้างแหละนะ หากคุณไม่ยกซดเมื่อกินเสร็จพ่อครัวอาจจะคิดว่าคุณไม่ชอบอาหารของเขาหรือเปล่า อาจจะโดนพ่อครัวมองแรงก็ได้เด้อ เพื่อนนั่งในคาเฟ่ การนั่งคนเดียวในคาเฟ่และถ่ายรูปอัพลงสตอรี่กับกาแฟและอาหารเป็นเรื่องปกติสำหรับคนส่วนใหญ่ทั่วโลก แต่ในดินแดนอาทิตย์อุทัยเนี้ยคุณจะได้ตุ๊กตามูมินขนาดใหญ่มานั่งเป็นเพื่อนกับคุณในร้านกาแฟแห่งนี้ เหตุเพราะในสังคมญี่ปุ่นนั้นมีคนเลือกที่จะใช้ชีวิตแบบโสดๆเยอะมาก ฉะนั้นหากมาคาเฟ่คุณจึงไม่ต้องกลัวที่จะกินอาหารคนเดียวอย่างแน่นอน ถ้าคุณชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ แล้วคราวหน้าจะเป็นอะไรรอชมกันนะครับ